อ้าวว่าคาถาสำเร็จ
ศูนย์เจ็ดสองแม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม แม้มืดตื้อมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรม
อันนี้นาบุญ
ศูนย์เจ็ดสอง มหาธรรมกายเจดีย์เป็นเนื้อนาบุญของโลกล่า มหาจุลามณีเป็นเนื้อนาบุญของสวรรค์ พระในบ้านเป็นเนื้อนาบุญของครอบครัว พระในตัวเป็นเนื้อนาบุญของเรา
เมื่อคืนนี้ใครหลับอยู่ใน โอแห่งทะเลบุญมึงไหนยกมือสิจ๊ะ เออ สมปรารถนาแน่นอน
สาธุ
ตื่นขึ้นล่ะ ตื่นในอู่แห่งทะเลบุญ สมปรารถนาแน่นอนนะจ๊ะ
สาธุ
สมปรารถนาแน่เลย บางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวหรอก สิ่งที่ หลวงพ่อให้กันบ้านไปนะ มันจะถูกสั่งสมให้เราคุ้นเคยกับ กับศูนย์กลางกายเรื่อยๆ เราห่างเหินศูนย์กลางกายมายาวนานมากทีเดียว จนกระทั่ง ไม่รู้ถึงความสำคัญของศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเลย เพราะฉะนั้น ตลอด เวลา ของชีวิตที่ผ่านมา เราจึงไม่เจอความสุขที่แท้จริง ชีวิตเราก็จะเหมือนกับนก ตัวเล็กๆที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้เนี่ยกระโดดจากกิ่งนี้ไปกิ่งโน้นนะ แสวงหากันไปเรื่อยๆ อยากได้ความสุขแต่ว่าไม่รู้ว่าความสุขมันอยู่ที่ตรงไหน จะเข้าถึงได้อย่างไรเนี่ยเราไม่รู้เลย เพราะเราห่างเหินตรงนี้ ในช่วงนี้เนี่ยกระแสทานแห่งบุญที่เราได้ทำมาเยอะแยะ ทำให้เราได้หวน ย้อนกลับคืน สู่บ้านเดิมของใจ คือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด โอ้แห่งทะเลบุญตรงนี้แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ ช่วงก่อนหลับกับช่วงตื่นใหม่ๆ แล้วก็สั่งสมไป ตลอดทั้งวันเท่าที่ เราจะนึกได้ เพราะว่าเวลากลางวันนั้น ที่เป็นนักเรียนก็ต้องเรียนหนังสือ ที่ไม่ได้เป็นนักเรียนก็ต้องทำมาหากินกัน เราสามารถทำสองอย่างนี้ให้ ไปด้วยกันได้นะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ ใจก็คุ้น พอเวลาเรามานั่งธรรมะปฏิบัติ ในรอบภาคค่ำเนี่ยมันจะง่าย
ครับ
มันไม่ต้องไปมัวควานหาว่าศูนย์กลางกายอยู่ที่ตรงไหน พอนั่งหลับตาบางที ยังไม่ทันไม่ทันขัดสมาธิ คูบัลลังก์เลย จิตรวมไปแล้วเห็นมีหลายคนมาเล่าหลวงพ่อฟัง บอกว่าลูกทำอย่างที่หลวงพ่อให้การบ้านมาเนี่ย ทำทุกวันก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไร แค่ว่า อยากจะทำตามคำ สั่งสอนของหลวงพ่อที่ได้แนะนำไว้ แล้วก็ไม่อยากให้หลวงพ่อผิดหวังก็ทำไปอย่างนั้นเอง ทำไปอย่างสบายๆไม่นึกว่ามันจะมีอานิสงส์ ส่งผลให้เวลาที่มันนั่งธรรมะกับหลวงพ่อ ตอนภาคค่ำ ใจรวมได้เร็วทีเดียว รวม ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้ งอขาขึ้นมาเลย มันรวมไปแล้ว มันวูบหายไปเลย เหมือนไม่มีร่างกาย แล้วก็สบายสบายแต่มันก็ยังไม่เห็นอะไรเขาบอก แต่มันสบายไม่เคยสบายอย่างนี้มาก่อน ก็เลยบอกเออทำต่อไป เดี๋ยวจะสมหวังนี่เป็นรางวัลสำหรับ ผู้ที่ได้ทำการบ้านมันก็จะมีรางวัลอย่างนี้แหละ
ครับ
เราจะได้รับรางวัลอย่างนี้ทุกวันเลย ถ้าเราหมั่นทำการบ้านนะจ๊ะ
ครับ
เมื่อวานเล่าไปถึงไหนละ ตอนหลวงพ่อเล่าไปวันนึงก็ลืมไปเลย
ครับเมื่อวานก็ เล่าถึงคุณบิลเกตนะครับ ที่ทำบุญเป็นแสนล้าน และพระเดชคุณหลวงพ่อก็โยงไปถึงในอดีตที่มีคนทำบุญมากกว่านี้
อืม
แต่ไม่อยู่ในเนื้อนาบุญนะครับ และหลวงพ่อก็จะมาบอกเราว่าคนคนนี้เป็นใครเพราะว่า พอขึ้นไปชั้นดาวดึงส์แล้วนี่ นั่งห่างจากพระพุทธเจ้านี่ตั้งสองร้อยกิโลเมตรนะครับ ห่างมาก
พอจะ
ครับ
ที่จริงเรื่องของคุณบิลเกตยังมีสิ่งที่ น่าสนใจอีกเยอะทีเดียว เราคงจำได้เมื่อวานเนี่ย สิ่งที่ ทำให้คุณบิลเกต มีดวงปัญญา ตั้งแต่ยังเล็กๆก็คือการทำสมาธิ
ครับ
จนได้ในระดับฌาน นอกกลาง
ครับครับ
ฌานนอกศูนย์กลางกาย คล้ายๆท่านอารันดาบสอุทกดาบสอย่างนั้นแหละ ได้ฌานสมาบัติแต่ว่าอยู่นอกศูนย์กลางกาย สงบนิ่ง แล้วก็มามีผลทำให้มีดวงปัญญา ตั้งแต่ยังเยาว์วัย เคยพบในประวัติของท่านที่เขาเขียนเล่าเอาไว้นะ ว่าตั้งแต่เล็กๆ จะไปนั่งเงียบๆอยู่ ตามลำพังในบ้าน นั่ง ดูเหมือนคนเซอร์เซอร์หน่อยนะ
ครับ
รู้จักไหมคนเซอร์เซอร์ เซอร์นะถ้าล้ำเส้นนี้ก็เซอร์
ครับ
เซอร์เซอร์นะคือใจลอยลอย ลอยลอยอย่างนั้นน่ะ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหลังภาพที่ ดูเหมือนใจลอยๆนั่นน่ะ ความคิดของ หนูบิลเกตเนี่ยตั้งแต่ยังเล็กๆเนี่ย ถูกจัดให้มีระเบียบ อย่างมีระบบ แต่คนในบ้านมันก็เข้าใจเลยเอ๊ะทำไมนั่งลอยๆจนกระทั่งแม่ถาม ลูกลูก ทำไรเนี่ย นั่งอยู่ตรงนั้นสักตั้งนาน หนูบิลเกตก็บอกว่า กำลังคิดแม่ แม่ไม่เคยคิดเลย
ครับ
ถามย้อนอีก กำลังคิดอยู่ มันเป็นคนช่างคิด ช่างฝันตั้งแต่ยังเล็กๆเรื่อยมาเลยนะ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นของเก่าที่ติดตัวมา
ครับ
แล้วก็นักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์ของโลก ที่สร้างสิ่งที่มีคุณประโยชน์แก่โลกเนี่ย มักจะมีอัธยาศัย คล้ายๆอย่างนี้ นั่นก็เป็นผลจากการเจริญสมาธิภาวนา ข้ามภพข้ามชาติกันมา ถ้าใคร ไม่ได้มีไม่ได้สร้างมหาทานบารมี ไม่มีบุญที่เกิดขึ้นจากมหาทานบารมีรองรับ เขาก็ได้แค่เป็นนักประดิษฐ์
ครับ
นักคิดค้น เป็นมือปืนรับจ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ที่จะสร้างผลงาน แต่ถ้าหากมีมหาทานบารมีมาด้วยแล้วคิดแล้วรวย
อ๋อครับ
คิดแล้วรวย พอคิดแล้วเอามาทำทำแล้วก็รวยเพราะมีมหาทานมารองรับ อย่างคุณบิลเกตก็เป็นอย่างนั้นแหละ บุญเก่าที่ได้ทำไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งเพิ่งท่านเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ ติดตามตัวกันมา อันนี้เป็นเรื่องของฝันในฝันนะ
ครับ
ก็ฝันไปว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมีทั้งดวงปัญญาและก็มีทั้ง มหาทานบารมีซึ่งจะเป็นบุญรองรับ ทำให้ มั่งคั่ง มหาทานบารมีนี้เนี่ยจะดึง สิ่งดีๆเหตุการณ์ดีๆซึ่งบางทีเราอาจจะได้ยินคำว่าฟลุกมั่งบังเอิญมั่ง
ครับ
เพราะฟลุกเพราะบังเอิญ จึงทำให้ รวยอะไรอย่างเงี้ยหรือเจอสิ่งที่น่าชื่นอกชื่นใจแต่ความจริงไม่มีฟลุก ไม่มีคำว่าบังเอิญ ทุกอย่างมีเหตุทั้งนั้น ผลอย่างนี้ต้องมาจากเหตุอย่างนั้น เป็นแต่เพียงว่าเมื่อยังสาวไป หาเหตุไปเจอก็ขอยืมคำว่าฟลุกกับบังเอิญไปใช้กันก่อน
ครับ
คือขอยืมมาก่อน เนี่ย ไอ้เรื่องของฟลุกหรือบังเอิญหรือเรื่องของคำว่าบุญบันดาลเนี่ย เกิดขึ้นกับคุณเบญเกตตอนไหนเนี่ย หลวงพ่ออยากให้พระอาจารย์ฐานวุฒโธ เล่าให้พวกเราฟังสักนิดหนึ่งนะจ๊ะ เนี่ยวันนี้นิมนต์ท่านมานั่งตรงนั้นแล้ว
กราบหลวงพ่อ
อานิมนต์เลย
ก็ บิลเกตเริ่มต้น <coughs> คิดค้นเกี่ยวเรื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆยังเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัยอยู่ที่ฮาร์วาร์ดครับ แล้วก
ข้างห็ลังได้ยินไหมจ๊ะ ได้ยินยกมือจ้ะ อ่ะนิมนต์ต่อ
ครับคิดว่าตอนนั้นถือเป็นของใหม่เพราะคอมพิวเตอร์จะมีอยู่ไม่มาก ยักษ์ใหญ่คือ ไอ บี เอ็ม เป็นคอมพิวเตอร์โตๆเรียกว่าเป็นเอ่อ mainframe บ้างเอ่อ medium บ้างหรือว่ามินิบ้าง แล้วบริษัท Apple ก็เริ่มคิดเป็นคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลขึ้นมา ได้สำเร็จก่อนจนกระทั่งแซง ไอ บี เอ็ม ในส่วนนี้ไป ไอ บี เอ็ม ก็เลยพยายามคิดสู้ทำคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลขึ้นมา บิลเกตเห็นได้จังหวะพอดีครับก็เลย ทำใจกล้าทั้งที่ตัวเองยังไม่มีอะไรเลยมีคนร่วมงานอยู่สองสามคนเด็กหนุ่มอายุยี่สิบเศษๆเท่านั้นเองครับ เดินวางฟอร์มเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ ไอ บี เอ็ม บอกว่า คอมพิวเตอร์ที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยจะทำงานได้จะต้องมีซอฟต์แวร์มาควบคุมการทำงานของเครื่อง บอกจะมาเสนอขายซอฟต์แวร์ตัวนี้เพื่อให้เครื่องของ ไอ บี เอ็ม ทำงานได้ เจ้าหน้าที่ ไอ บี เอ็ม ก็ถามว่า ซอฟต์แวร์ตัวนี้ชื่อว่าอะไร บิลเกตความจริงยังไม่มีซอฟต์แวร์ตัวนี้เลยครับแต่ทำใจกล้าบอกไปก่อนอย่างนั้นเอง แล้วไปคิดชื่อเอาตอนนั้นเลยว่าชื่อว่า DOS โดยที่จริงๆยังไม่มีเลยครับ เพื่อนที่ไปด้วยก็นั่งสั่นว่าเอ๊ะของไม่มีแล้วไปบอกเขาว่ามีได้ยังไงแถมตั้งชื่อให้เสร็จสรรพเดียวนั้นเลยครับ พอเสร็จเรียบร้อย บิลเกตยังแถมใจกล้าอาจจะเรียกว่าฟลุกซึ่งจริงๆก็คือบุญในอดีตบอกว่า พูดประโยคนี้ออกไปทำให้บิลเกตรวยถ้าไม่พูดประโยคนี้ตอนนี้บิลเกตก็อาจจะเป็นเศรษฐีเงินล้านธรรมดาไม่ได้เป็นเศรษฐีแสนล้านเหรียญ อยู่ตรงประโยคประโยคนี้ประโยคเดียวเลยครับ คือไปยื่นเงื่อนไขกับ ไอ บี เอ็ม ไม่ใช่ทำใจกล้าอย่างเดียวแถมเหมือนกับว่าเสนอเงื่อนไขมีข้อต่อรองว่า ระบบปฏิบัติการหรือซอฟต์แวร์ตัวนี้ที่ขาย ไอ บี เอ็ม เนี่ยเป็นเพียงการขาย ให้ ไอ บี เอ็ม มีสิทธิ์ใช้เท่านั้นเองแต่เจ้าของต้องเป็นของเขาเองนะ เพราะเขาอยากจะเปิดโอกาสให้คนอื่นมีสิทธิ์ใช้บ้าง ต้องถือว่าบิลเกตมี vision มีวิสัยทัศน์ตรงนี้ครับส่วนตัวของเจ้าหน้าที่ ไอ บี เอ็ม เขามองไม่ออกว่า ซอฟต์แวร์จะมีค่าอะไรหนักหนา เขาบอกว่าเขาขายเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้วซอฟต์แวร์เป็นแค่ส่วนประกอบให้เครื่องทำงานได้เป็นของแถมเท่านั้นเองงั้นเรื่องนี้ไม่มีปัญหาได้ ให้บริษัท Microsoft เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ตัวนี้ พอออกจากบริษัท ไอ บี เอ็ม มาเพื่อนที่ไปด้วยจับบิลเกตเขย่าดูว่าไปบอกเขาได้ยังไงเรายังไม่มีของเลย บิลเกตบอกไม่เป็นไร เพราะได้ทราบมาว่ามีคนคนหนึ่งเขาคิดอันนี้ได้แล้วเป็นนักคิดนักวิจัยแต่อยู่ใน บ้านเก่าๆแล้วก็ไม่เก่งเกี่ยวเรื่องการตลาดอะไรก็เลยเดินทางไปหาเขา แล้วก็ไปขอซื้อระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ย เขาถามว่าจะให้ราคาเท่าไหร่ บิลเกตบอกว่าให้ห้าหมื่น คนนี้บอกห้าหมื่นอะไร ห้าหมื่นเยนหรือห้าหมื่นอะไร บิลเกตบอกว่าห้าหมื่นเหรียญสหรัฐ คนนี้ตกใจมากเพราะเป็นเงินมากที่เขาคาดไม่ถึงขายเลยครับ บิลเกตก็เลยซื้อระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยซอฟต์แวร์ตัวนี้ห้าหมื่นเหรียญสหรัฐเอามาตกแต่งย้อมแมวนิดหน่อยแล้วก็ไปขาย บี เอ็ม ต่อมาก็พัฒนาเป็นระบบปฏิบัติการ Windows แล้วก็เป็นรากฐานทำให้บิลเกต Microsoft รวยที่สุดในโลกปัจจุบันนี้มูลค่าเป็นแสนแสนล้าน หุ้นบริษัท Microsoft มีมูลค่าเกือบล้านล้านเหรียญสหรัฐเริ่มต้นจากที่ซื้อมาแค่ห้าหมื่นเหรียญนี่ครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็อยู่บนรากฐานที่ว่าเขาเองเขาก็ทำงานอย่างหนักแล้วก็มองไปข้างหน้าทะลุไปได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้า สิ่งที่ดูเหมือนมีค่าน้อยในปัจจุบันจะเติบใหญ่ขึ้นในเวลาอันรวดเร็วแล้วก็มีคุณค่า ในทางทรัพย์สินแล้วก็พลิกเปลี่ยนโลกในยุคปัจจุบันได้อย่างไรครับหลวงพ่อครับ
จ้ะ เห็นไหมจ๊ะ บุญบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ และก็ประโยคนั้นขึ้นมา ทำให้ คุณบิลเกต เป็นมหาเศรษฐีของโลก รวยที่สุดในโลก โดยส่วนบุคคลนะ รวยรวยมากๆแล้วก็ ได้นิสัยเก่า คือชอบช่วยสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ ก็ได้บริจาคทรัพย์ บำรุงเรื่องการศึกษามั่งสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์มั่ง คือก็จะทำด้วยเหตุผลอันใดก็ตามแต่ว่า ตอนนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็น นักบริจาค ที่ บริจาคมากที่สุดในโลก แต่หลวงพ่อว่าบิลเกตเนี่ยยังขาดถึงแม้จะรวยแค่ไหนแล้วก็แล้วแต่เนี่ย รวยทรัพย์สินเงินทองรวยสติปัญญารวยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขายังขาดสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากทีเดียวเนี่ย ซึ่ง อาจจะทำให้เขาพลาดโอกาสที่ดีๆในการสร้างบุญบารมีให้มันยิ่งขึ้นไป เพราะว่าเขามีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีแล้วนะคือทรัพย์มีมาก แต่ก็ยังขาดตรงนี้อยู่ ถ้าเขามีตรงนี้ได้เนี่ย หลวงพ่อว่า เวลาเขากลับ คืน สู่สุคติโลกสวรรค์นี่ เขาจะได้นั่งใกล้ๆทีเดียวแหละ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ย
ครับ
รู้ไหมเขาขาดอะไร
เนื้อนาบุญครับ
ขาดกัลยาณมิตร เขายังขาดกัลยาณมิตรนี่ ตรงนี้ ถ้ามีกัลยาณมิตรเนี่ย ได้ไปทำความเข้าใจของเขานะ ให้ใจเขาเปิด ว่าทรัพย์ที่โยบริจาคไปแล้วนั่นก็ดีน่าอนุโมทนา แต่ยูก็จะ ได้บุญในระดับหนึ่ง ซึ่งเขาจะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะ ก็ต้องมีคนไปอธิบายเขาฟัง ถ้ายูใช้ทรัพย์ตรงนี้เป็นนะ ในจังหวะที่ กำลังดีในตอนช่วงนี้ พระพุทธศาสนายังอยู่เนี่ย ธรรมกายยังมี อาทรัพย์มาช่วยขยายธรรมกายไปทั่วโลก อยู่จะโกยบุญไปไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย แต่ใครจะเป็นกัลยาณมิตรของคุณบิลเกต เราก็คงจะต้องติดตามกันต่อไป
ครับ
นะจ๊ะว่าใคร หลวงพ่อก็อยากจะรู้อยากจะดูเหมือนกัน เพราะว่าทรัพย์เขามีเอาไว้สำหรับเป็นเครื่องมือในการสร้างบารมี ไม่ใช่เฉพาะเพื่อลูก ไม่ใช่เฉพาะเพื่อเรา แต่ต้องเพื่อโลกด้วย มีเรามีลูกแล้วก็โลก
ครับ
และเพื่อโลกก็ต้องเพื่อให้ชาวโลกทุกๆคนนั่นนะ เขาได้มีความรู้ เรื่องราวของชีวิตเขา ให้ได้รู้จัก ว่าเป้าหมายของชีวิตคืออะไร และต้องรู้วิธีที่จะไปถึงเป้าหมายของชีวิตนั้นด้วย ซึ่งความรู้เหล่านี้นะมีอยู่ แต่ว่ามันยังขาดกำลังสนับสนุน ถ้าเอาสิ่งที่ตัวมีพร้อมเนี่ยมาสนับสนุนตรงนี้ได้เนี่ย โลกคือชาวโลกทั้งหลายเนี่ย เขาก็จะได้ไม่สูญเสียโอกาส ในการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ เขาจะได้ยินได้ฟัง ในสิ่งที่ เขาไม่เคยมีความรู้มาก่อน และสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขา จะทำให้เขาได้เข้าถึงสุขที่แท้จริงความสุขที่แท้จริง ที่เขาปรารถนา แล้วเขาจะมีดวงปัญญาที่บริสุทธิ์ คือความรู้ที่เกิดขึ้นกับใจเขาเนี่ย จะทำให้เขาได้ ได้นำมาสร้างสันติสุขให้เกิดที่แท้จริงให้เกิดขึ้นกับโลก และจะนำให้เขาได้ ทำงานที่แท้จริง คืองานขจัดกิเลสอาสวะในตัว และเมื่อชาวโลกทุกๆคน ได้รับความรู้อย่างนี้เนี่ยเราลองนึกดูกันแล้วกัน ถ้าลองเหมือนพวกเราอย่างนี้ สมมติว่าในห้องนี้มีอยู่สักหมื่นคน แล้วลองขยายเป็นหกพันล้านคนสิ ให้มีอัธยาศัยอย่างนี้ไม่ต้องเป็นว่าอะไรเราเอาอย่างนี้เอาแค่นี้
ครับ
อะไรจะเกิดขึ้นกับโลกนี้เนี่ย
สันติสุข
เอออะไรเราลองนึกดูสิจ้าว่า วันนี้เป็นแค่ ตัวอย่าง ของโลก ที่ ได้รับความรู้ ภายใน ที่จะเข้าไปถึงที่พึ่งภายในถึงความสุขถึงปัญญาบริสุทธิ์ และจะได้มีโอกาสทำงานที่แท้จริงเนี่ย นี่เราขยายไป หกพัน ล้าน เจ็ดพัน ล้าน อะไรจะเกิดขึ้น สิ่งที่ดีงามมันก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณบิล เกตขาดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินทองซื้อไม่ได้ ก็คือกัลยาณมิตร
ครับ
ดูเหมือนจะลูกหลวงพ่อผู้มีบุญจะอยู่แถวๆนั้นก็มีนะ
ครับ
คุณบิล เกตอยู่รัฐอะไรล่ะ รัฐอะไรนะ
อยู่ที่เมืองซีแอตเทิลครับหลวงพ่อครับ
อ่าซีแอตเทิล
อ๋อ เสียโท
มีไหมเนี่ยลูกหลวงพ่อที่ซีแอตเทิล
มีครับ
มีอ้าวมีนั่งอยู่ข้างหน้าโอ้นี่อารับอาสาเลยเนี่ยอ่า นี่แหละนี่แหละเดี๋ยว ได้ไปคุยกับคุณบิล เกต นี่ ถ้าหากว่า ใครดึงเรือรบเข้ามาในคลองสามได้นี่นะอืม
อืม
สุดยอดเลยมีสิบนิ้วก็โยกให้ทั้งสิบนิ้วเลย แต่ดึงเรือรบเข้าคลองสามได้เนี่ย
ครับ
นำมาเรียนรู้ธรรมะปฏิบัติ คุณบิลเกตจะเป็นคนที่อัศจรรย์ทีเดียว อย่างเมื่อวานหลวงพ่อพูดค้าง ว่าที่คุณบิลเกตทำบุญในระดับแสนกว่าล้าน และได้ชื่อว่าบริจาคมากที่สุดในโลก ถ้าไปเทียบกับบุคคลในอดีตนะมีอยู่ท่านหนึ่งนะ เลี้ยง ยาจก คนยากคนจน แล้วก็คนทั้งเมือง ทั้งอาหารหวานข้าวทั้ง อะไรของกินของใช้ เสื้อผ้าของหอมยวดยานพาหนะ ไอ้ในนั้นบอกมีสร้างสะพานให้คนเดิน สะพานถนนหนทาง คือสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์ด้วย แค่อาหารที่มาเลี้ยงกันเนี่ย วันละ หกหมื่นเล่มเกวียน วันละนะ ที่เมื่อวานเนี่ยเราคำนวณดูสมมุติว่า เกวียนหนึ่งเนี่ยหนึ่งเล่ม มี อาบรรทุกอาหารมีมูลค่า เล่มละร้อยเนี่ย
ครับ
ถ้าหกหมื่นเล่มมันจะตกอะไร
หกล้านครับ
หกล้านต่อวัน
ต่อวันครับ
ทำไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นปีเนี่ย คำนวณดูแล้วได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหนึ่งล้านล้านบาท
โอ้
ยี่สิบหนึ่งล้านล้านบาท นี่คิดแค่เล่มเกวียนละหนึ่งร้อยนะ
หนึ่งร้อยครับ
แต่คิด เล่ม เอ่อ เกวียนหนึ่งสักพันหนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็จะตกสองร้อยสิบล้านล้านบาท
ล้านล้าน โอ้
สองร้อยสิบล้านล้านบาท เล่นแล้วคุณบิลเกตกันหนาวเหมือนกันนะจะมาเทียบไปแล้ว แต่ว่าคุณบิลเกตอายุของเธอยังแค่สี่สิบกว่ามั้ง ยังหนุ่มยังไหมจ๊ะยังหนุ่มไหม
ครับสี่สิบกว่าครับ
อ่ะยังหนุ่มอยู่ยังมีโอกาส
ครับ
ยังมีโอกาสทีเดียวนะ เนี่ยท่าน ทำอย่างนี้นี่นะ วันละหกหมื่นเล่มเกวียนนี่แค่เลี้ยงอาหารนะ และเลี้ยงทุกวัน แล้วไม่น่าเชื่อ ชาวเมืองนะมากินอาหารที่นี่ทั้งหมด
โอ้
และในประวัตินั้นยังบอกอีกว่าชาวเมืองนั้นไม่ต้องทำมาหากินเลย
อืม
เอามากินที่บ้านท่านเนี่ย
ครับ
ท่านเศรษฐีผู้ใจบุญนั่นเนี่ยทุกวันเลย แล้วก็ไปเที่ยวเล่นไม่ต้องทำมาหากิน
อืม
เนี่ยไปเที่ยวเล่นเสียดายเสียดาย ถ้ามีคนเลี้ยงอย่างนี้นะ
ครับ
จับนั่งหลับตาเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้นเนาะ
อืม
ไปเที่ยวเล่นกัน งานการก็ไม่ต้องทำ เพราะไม่ได้ทำเขา ก็ไม่มีภาษี ที่จะเสียให้รัฐ พระราชาผู้ปกครอง ไปเปิดพระคลังหลวงดูโอ้ ไม่มี อะไรอยู่ในท้องพระคลังเลยเนี่ย เพราะว่าราษฎรไม่ได้เสียภาษี ที่ไม่เสียภาษีเพราะว่าไม่ได้ทำงานทำการมัวแต่ไปเที่ยวเตะ ไอ้ที่พอเป็นอย่างนี้พอไปกินอาหารมีอาหารเลี้ยงอย่างดีเลย จากบ้าน มหาเศรษฐีผู้ใจบุญท่านนี้ ตอนนี้ก็คือท่านอังกุระ
อ๋อ
มหาเศรษฐีผู้ใจบุญเราคงได้ยินชื่อคนนี้
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะอังกุระ
ครับ
เราไปเกิดบนสวรรค์ก็ยังมีชื่อเดิมว่าอังกุระเทวบุตร เนี่ยอังกุระ ประวัติของท่านเป็นน่าสนใจมากทีเดียวแหละ เพราะการที่ท่าน สามารถ เลี้ยงอาหารคนทั้งเมืองได้ทุกวัน วันละหกหมื่นเล่มเกวียน มีพ่อครัว สามพันคนแต่งตัวอย่างดีเลย มีเครื่องประดับประดาสวยงาม มีคนผ่าฟืน ยังแต่งตัวอลังการเลยเนี่ย หกหมื่นคน
อืม
มีคนไอ้บดเครื่องเทศเครื่องอะไรต่างๆที่เครื่องปรุง หมื่นหกพัน แล้วก็ คน ตักอาหารมีหมื่นหกพัน นี่เลี้ยงหมดเลย นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ แต่การที่ท่านเลี้ยงตรงนี้ได้เนี่ย เพราะว่า บุญเก่าที่ได้สั่งสั่งสมเอาไว้เนี่ย กับ อาศัยเทวานุภาพ คือเทวดาร่วมด้วย
อ๋อ
โดยเอาบุญของ ท่านมหาเศรษฐีอังกุระนี่ บวกกับเทวานุภาพ ผลิตอาหารอย่างนี้เนี่ย ของกินของใช้ให้ทุกวันเลย รายละเอียดเราก็คงจะต้องไปเล่ากันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ
ครับ
ว่าเทวดา ท่านไหนนั่นเนี่ยถึงใจบุญอย่างเลย
อืม
และก็มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก จึงกระทั่งมาร่วมงานกับ ท่านอังกุระมหาเศรษฐี แล้วก็ได้สร้างมหาทานบารมียิ่งใหญ่ ไว้พรุ่งนี้นะจ๊ะ